Il grande bugiardo
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสเตือนใจคริ สตชนให้ใช้ทุกช่วง
del diavolo,
จังหวะชีวิตกลับใจรักพระเจ้าและ
il padre della menzogna, così lo definì Gesù.
เพื่อนพี่น้อง เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม สัปดาห์ที่ 3 ในเทศกาลธรรมดา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวผ่านการถ่ายทอดสดจากห้องสมุดวาติกัน วันนี้ในคำสอนก่อนทรงนำสวดพระองค์ตรัสเตือนใจคริสตชนว่า ทุกช่วงจังหวะชีวิตคือเวลาที่เหมาะสมสำหรับเราในการกลับใจให้รักพระเจ้าและเพื่อนพี่น้อง
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำ
Il brano evangelico di questa domenica
สัตบุรุษพิจารณาพระวรสารประจำวันของนักบุญมาระ
ci mostra,
โกบทที่ 1 ข้อ 14 ถึง
per così dire, il passaggio del testimone
20 ซึ่งเป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับการที่พระ
da Giovanni Battista a Gesù.
เยซูเจ้าทรงเริ่มปฏิบัติพระภารกิจต่อสาธารณะ
Giovanni è stato il suo precursore,
หลังยอห์นผู้ทำพิธีล้างถูกจองจำ
gli ha preparato il terreno
พ ระองค์ตรัสว่า
e gli ha preparato la strada.
การเทศสอนของพระเยซู เจ้าสามารถสรุปได้ด้วยถ้อยคำเหล่า
Ora Gesù può iniziare la sua missione e annunciare la salvezza
นี้ก็คือ เวลาที่กำหนดไว้มา ถึงแล้ว
ormai vicina, è a lui la salvezza.
พ ระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้วจงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด
La sua predicazione è sintetizzata in queste parole.
จากข้อความ
Il tempo è compiuto
เหล่านี้นี่เองจึงทำให้เกิด ประเด็นสำคัญขึ้นมาสองประการ
e il regno di Dio è vicino.
นั่นก็คือช่วงเวลาและการ
Convertitevi e credete nel Vangelo.
กลับใจ
Semplicemente. E Gesù non usava mezze parole.
จากนั้นพระองค์จึงทรงตั้งข้อสังเกตว่า
È un messaggio che ci invita a riflettere su due temi essenziali:
ในพระ วรสารนักบุญมาระโกอ้างถึงคำว่าเวลาว่าเป็นดั่งช่วงเวลาของประวัติศาสตร์แห่งความรอดที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น
il tempo e la conversione. Quindi il tempo compiuto è quello in cui questa azione salvifica
เวลาได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ก็คือการช่วยให้รอด ครั้งนี้ได้บรรลุถึงจุด
arriva al suo culmine,
สูงสุดจนสำเร็จเป็นจริง
alla piena attuazione. È il momento storico in cui Dio ha mandato
มัน เป็นช่วงเวลา แห่งประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาในโลก
il Figlio nel mondo e il suo regno si è fatto più che mai vicino.
ยังผลให้ พระอาณาจักร ของพระองค์ใกล้เข้ามามากขึ้นกว่า เดิม
È compiuto il tempo della salvezza perché Gesù è arrivato.
แต่กระนั้นการช่วยให้ รอดก็มิใช่กระบวนการที่เกิดขึ้นเองแบบอัตโนมัติ
Tuttavia la salvezza non è automatica. La salvezza è un dono di amore
การช่วยให้รอดเป็นของประทานจาก ความรัก
e come tale
และด้วยเหตุนี้จึง เป็นของที่
offerto alla libertà umana.
ประทานมาให้แบบฟรีๆและเรียกร้องให้เราตอบ
Sempre
สนองแบบฟรีๆด้วยก็คือมันเรียก
quando si parla di amore
ร้องการกลับใจ
si parla di libertà. Un amore senza libertà non è amore.
การ กลับใจหมายถึง การเปลี่ยนแปลง
Può essere interesse, può essere paura, tante cose.
ความคิดซึ่งเราจะปฏิเสธที่จะ ดำเนินตาม
Ma l'amore è sempre libero.
วิถีของโลก
Cambiare mentalità e di cambiare vita.
บาปนำ ความคิดที่เอ็นเอียง ไปในทางตั้งตนเป็น
Non seguire più i modelli del mondo,
ปฏิปักษ์ ต่อผู้อื่นและต่อพระเจ้าเข้ามา ในโลก
ma quello di Dio, che è Gesù.
และเพื่อจุดประสงค์นี้ มันจึงไม่
Seguire Gesù,
ลังเลที่จะใช้
come aveva fatto Gesù e come ci ha insegnato Gesù.
การหลอกลวงและความ รุนแรงเข้าแลก
È un cambiamento decisivo di visione e di atteggiamento.
แต่ในทางกลับกันข่าวดีแห่งการกลับใจใหม่ของพระเยซูเจ้าเชื้อเชิญเราให้ตระหนักถึง
Questa è la mentalità dell'inganno, che certamente ha la sua origine nel padre dell'inganno,
การพึ่งพาพระเจ้าและพระหรรษทานของพระองค์
il grande bugiardo,
นอกจากนี้ยังรวมถึงการปลูก ฝังทัศนคติที่
del diavolo.
สมดุลต่อวัตถุ
Se ne andava
สิ่งของ
e se ne va.
การกลับกลายเป็น มิตรและอ่อนน้อมในความ
E la vita è un dono dell'infinito amore di Dio,
สัมพันธ์ของเราและ ใฝ่หาความสมบูรณ์
ma è anche tempo di verifica del nostro amore verso Lui.
พร้อมในการรับ ใช้ผู้อื่น
Perciò ogni momento,
แล้วทรงตักเตือนว่า
ogni istante della nostra esistenza
ช่วงเวลาที่เราต้องยินดีรับความรอด
è un tempo prezioso
นั้นจำกัดอยู่แค่ช่วง
per amare Dio, per amare il prossimo e così entrare
ชีวิตฝ่ายโลกของเราซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆมันเป็น
nella vita eterna. La storia della nostra vita ha due ritmi,
ของประทานแห่งความรักที่ไม่สิ้นสุดของพระเจ้า
uno misurabile,
และก็เป็นช่วงเวลาพิสูจน์ความรักที่เรา
fatto di ore, giorni, di anni, l'altro composto dalle stagioni del nostro sviluppo,
มีต่อพระองค์ด้วยเช่นกัน เพราะเหตุนี้ทุกช่วงเวลาทุกชั่วขณะของการดำรงชีวิตของเรา
nascita, infanzia, adolescenza, maturità, vecchiaia, morte. Ogni tempo, ogni fase ha un valore proprio
จึงเป็นเวลาอันมี ค่าที่เราจะรักพระเจ้าและเพื่อน พี่น้อง
e può essere momento privilegiato
และโดยทางนี้เราจะได้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์
di incontro con il Signore. La fede ci aiuta a scoprire il significato spirituale di questi tempi.
นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงตั้งข้อสังเกต
Ognuno di essi contiene una particolare chiamata del Signore, alla quale possiamo dare
อีกด้วยว่า ชีวิตของเราดำเนินไปตามจังหวะสอง
una risposta positiva o negativa.
จังหวะ จังหวะแรกคือการวัด วัดกันเป็นชั่วโมงเป็นวัน
Nel Vangelo vediamo
เป็นปี
come hanno risposto Simone, Andrea, Giacomo e Giovanni.
อีกจังหวะหนึ่ง ก็คือช่วงเวลาแห่งพัฒนาการของเรา
Erano uomini maturi,
เช่นการเกิด วัย เด็กวัยรุ่น
avevano il loro lavoro di pescatori,
วัยเติบใหญ่ วัยชราจนถึงความตาย
avevano la vita in famiglia. Eppure quando Gesù passò e li chiamò,
ความเชื่อช่วยเราให้ค้นพบความหมายทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของแต่ละช่วงชีวิตเหล่านี้
subito lasciarono le reti e lo seguirono. Cari fratelli e sorelle,
พระเจ้าทรงมีพระกระแสเรียกที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละ
stiamo attenti
ช่วงชีวิตของเรา
e non lasciamo passare Gesù
ซึ่งเรามีอิสระที่จะตอบรับหรือปฏิเสธกระแสเรียกนั้น
senza riceverlo. Sant'Agostino diceva:
แล้วจึงทรงกระตุ้นทุกคนให้
ho paura
ใส่ใจในเรื่องนี้
di Dio quando passa.
เพื่อที่เราจะไม่ปล่อยให้พระเยซูเจ้า เสด็จผ่าน
Paura di che?
ไปโดยไม่ตอบรับกระแสเรียกของพระองค์
Di non riconoscerlo, di non vederlo, di non accoglierlo. La Vergine Maria
ที่สุด พระองค์ทรง สรุปโดยทรงเชื้อ
ci aiuti a vivere ogni giorno, ogni momento
เชิญราวร ขอพระแม่มารีผู้ ได้รับพระพร
come tempo di salvezza,
โปรด ช่วยเราให้รับรู้พระกระแสเรียกของ
in cui il Signore passa
พระเจ้าในทุกช่วงจังหวะชีวิต
e ci chiama a seguirlo,
และขอพระแม่โปรดทรงช่วยเราให้กลับใจจากความคิดฝ่ายโลก
ognuno secondo la propria vita. E ci aiuti la Madonna a convertirci dalla mentalità del mondo, quella delle fantasie del mondo, che sono fuochi d'artificio, a quella dell'amore e del servizio.
ไปสู่ การรักและรับใช้